สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาทำขนมเทียนข้าวเหนียวดำมะพร้าวอ่อนกันค่ะ ขนมเทียนสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่ต้องนวดแป้ง ไม่ต้องปั้นแป้ง และไม่ต้องห่อขนมด้วยค่ะ เราจะใช้เข่งหรือกระทงใบตองแห้งในการทำขนม แป้งขนมจะมีความเหนียวนุ่ม แช่ในตู้เย็นค้างคืนแป้งยังเหนียวนุ่มอร่อยอยู่เลยค่ะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำพร้อมๆกันดีกว่าค่ะส่วนผสมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของแป้งขนมเทียน และส่วนที่สองจะเป็นส่วนของไส้ขนมค่ะ ไส้ขนมที่จะทำวันนี้จะทำเป็นไส้เค็มค่ะ เรามาเริ่มทำไส้ขนมกันก่อนค่ะ เริ่มจากการนำถั่วเขียวเลาะเปลือกนำมาล้างทำความสะอาด จากนั้นแช่ในน้ำเปล่า สามถึงหก ชั่วโมง หรือจะแช่ไว้ทั้งคืนก็ได้ค่ะ จากนั้นนำมานึ่งให้สุกเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเมื่อสุกจนนิ่มแล้วเราจะนำถั่วที่นึ่งสุกแล้วนะคะ มาบดให้ละเอียดค่ะ ในขั้นตอนของการบดเราจะบดขณะที่ยังร้อนเราจะสามารถบดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนำหอมแดงมาลอกเปลือกด้านนอกออกและล้างทำความสะอาดและนำมาสับให้ละเอียด จากนั้นตั้งกระทะเปิดไฟปานกลาง นำน้ำมันพืชใส่ลงไปในกระทะ พอน้ำมันร้อนเราจะนำหอมแดงที่เราสับละเอียดแล้วนะคะ ผัดรวมลงไปค่ะ เราจะผัดหอมแดงไปเรื่อยๆนะคะ จนหอมแดงมีความหอมและมีความเหลืองเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราจะนำน้ำมันที่ได้จากการเจียวหอมออกและเก็บไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราจะนำหอมเจียวมาผัดต่อค่ะ โดยการเติมน้ำตาล พริกไทย เกลือ จากนั้นผัดทุกอย่างรวมกันให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราจะเติมน้ำเปล่า เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว เราจะนำถั่วเขียวที่บดละเอียดแล้วนะคะ ใส่รวมลงไปค่ะ จากนั้นผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เนียนเข้ากันดีค่ะ เราจะผัดและกวนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ จนส่วนผสมมีความแห้งลง และส่วนผสมจะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนและเริ่มร่อนออกจากกระทะค่ะ เมื่อกวนจนไส้ขนมได้ที่แล้ว จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ นำออกมาพักให้คลายร้อนหลังจากที่คลายร้อนและเย็นสนิทแล้วนะคะ จากนั้นเราจะปั้นให้เป็นก้อนกลม เพื่อที่จะนำไปเป็นไส้ขนมขนาดลูกละ สิบถึงสิบห้า กรัมค่ะ จากนั้นเราจะนำมะพร้าวมาขูดเป็นเส้นๆโดยการใช้ที่ขูดแบบนี้นะคะ ขูดให้เป็นเส้นๆเอาเฉพาะเนื้อสีขาวของมะพร้าวค่ะ ก็จะได้เนื้อมะพร้าวขูดเส้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเรามาทำส่วนผสมของแป้งขนมกันต่อเลยค่ะ โดยการนำแป้งข้าวเหนียวสีขาว แป้งข้าวเหนียวสีดำ และแป้งข้าวเจ้าผสมรวมกันในชามผสม จากนั้นเติมความหวานด้วยน้ำตาล เติมเกลือเพื่อเพิ่มความกลมกล่อม คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี เติมกะทิลงไปทีละน้อยนะคะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนไม่เหลือฝุ่นแป้ง ค่อยๆเติมกะทิจนกว่าส่วนผสมจะมีความเหนียวข้นแบบนี้ค่ะ เมื่อส่วนผสมของแป้งได้ที่แล้ว จากนั้นเราจะเติมเนื้อมะพร้าวขูดเส้นลงไปค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นนำน้ำมันพืชที่ได้จากการเจียวหอมใส่ลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นพักไว้ก่อนค่ะ เรามาเตรียมกระทงสำหรับนึ่งกันค่ะ โดยการทาน้ำมันพืชที่ได้จากการเจียวหอมบนกระทงเล็กน้อยก่อนค่ะ เราสามารถใช้กระทงใบตองแห้ง กระทงใบตองสด หรือว่าจะเป็นถ้วยกระดาษไข หรือว่าจะเป็นถ้วยฟอยล์นะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ วันนี้จะใช้เป็นกระทงใบตองแห้ง วิธีทำกระทงจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะตักส่วนผสมของแป้งลงไปที่ก้นกระทงเล็กน้อยก่อน นำไส้ขนมที่ปั้นเป็นก้อนกลม วางลงไปที่กลางกระทง จากนั้นตักส่วนผสมของแป้งทับลงไปที่ไส้ขนมจนเต็มกระทงค่ะ ในระหว่างนี้ต้มน้ำไว้รอเลยค่ะ พอน้ำเดือดเราจะนำขนมไปนึ่งกันค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปนึ่งเราจะตกแต่งหน้าขนมด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนอีกครั้งเพื่อเพิ่มความสวยงามและความอร่อยด้วยค่ะ จากนั้นนำขนมไปนึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา สิบห้า นาที จนกว่าขนมจะสุกนะคะ พอขนมสุกเราจะนำขนมออกมาพักให้คลายร้อนค่ะ ขนมจะมีความหอมกะทิและหอมมะพร้าวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อขนมกันค่ะ ขนมขณะที่ยังอุ่นนะคะ เนื้อจะมีความนุ่มและนิ่มมากๆเลยค่ะ เนื้อขนมจะมีความเหนียวนุ่มไม่ติดมือ สามารถนำออกจากกระทงได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไส้ขนมด้านในและเราไปชิมขนมกันเลยดีกว่าค่ะ แป้งขนมเหนียวนุ่มอร่อย มีรสสัมผัสความกรุบๆของเนื้อมะพร้าวอ่อน และมีความเข้ากันกับไส้ขนมมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ขนมเย็นสนิทเราจะเก็บใส่กล่องปิดฝามิดชิดนะคะ เก็บในตู้เย็นสามารถเก็บได้ สองถึงสาม วันเลยค่ะ แป้งขนมสูตรนี้เป็นสูตรที่แป้งเหนียวนุ่มและก็นุ่มนานมากๆเลยค่ะ แช่ในตู้เย็นค้างคืนไว้หนึ่งคืนนะคะ แป้งก็ยังเหนียวนุ่มอร่อยอยู่เลยค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ